คู่ซุปตาของดิฉันค่ะ คุณอั้มพัชรากับคุณพกเขาแซวกันอีกแล้วเขาแซวกันแบบคิ้วๆน่ารักมากเลยคุณผู้ชม
อ๋อ อืม ค่ะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะวันก่อนเนี่ยไฮโซพกนึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรไม่รู้โพสต์ลง IG Story นะคะเป็นรูปนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ
จ้ะ
เป็นภาพนะคะที่แบบว่าคุณอั้มสมัยวัยรุ่นนี่นะเดี๋ยวฉันให้ดูนะคะ
เออ ค่ะ
ปกติเขาแซวกันอ้วนนี่รูปนี้นะคะ
อ๋อๆนี่
อารมณ์คิ้วๆครับ คิ้วคิ้วคิ้วหายไปไหน
เออ
มันเป็นเทรนด์
เขาแซวแฟนตัว
หยอก
ในยุคนั้นมันต้องคิ้วบางๆ
เอง โอ้
ๆจริง
โก่งๆ
คือเป็นรูปคุณอั้มพัชราภาสมัยอดิฉันนับเวลาให้
อา
กี่ปีมาแล้วจ๊ะ
17 ปีที่แล้ว
โอ
เธอ
้
ทำไมปัจจุบันก็ยังสวย
17 ปีหน้าได้ขนาดเนี้ย
ใช่
แต่เราว่าพี่อั้มยังสวยกว่าเดิมอีกนะ
เออนะคะ ใช่ก็คือเหมือนเดิมเขาโครงเดิมเลยนะคะ
จริง
เพียงแต่ว่าสมัยก่อนอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
แฟชั่นคิ้วมันอาจจะไม่หนาเท่านี้
อ่
เออ
นะคะ แล้วแฟนเขาก็แซวกัน
า
คือคิ้วภาษาอังกฤษอ่ะ CUTE แปลว่าน่ารักแต่
อ่
ค่ะ
คิ้วก็คือคิ้วตรงนี้เขาก็เลยแซวกันต่อไปก็เลยแบบว่าไม่ใช้คำว่าอ้วนแล้วมั้งเข้าใจว่า
า อ๋อคิ้วๆแทนไหมล่ะ
คิ้วคิ้ว
เออ
หรือว่าจะอ้วนยังไงก็คิ้วหรือเปล่า
คิ้ว แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ดิฉันก็ยกมือพนมนะคะ แล้วก็ไหว้คุณอั้มอีกรอบนึงค่ะ
ไหว้สาอีกแล้วทำไมล่ะ
ทำไมอะคะ
ใช่เธอสวยมากเธอสวยจริงๆ
เออยอมเรื่องความสวย
17 ปีผ่านไปไม่มีคิ้วก็ยังสวย
ถ
สมู
ก
เออน่ารักดี
แล้วนะคะที่จะคู่ควงอยู่กับคุณพกนะคะ
ใช
เออ
รองาน่แต่งค่ะจะเล่าข่าวจนเขาได้แต่งงานกันนี่แหละคุณผู้ชม
เออ